อะค่ะพี่เอส
ค่ะทราบว่าจะบวชแล้วเหรอคะยังไงคะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธ
อืมสาธุค่ะ
ครับผม
ุ
ก็คือเป็นการที่ตั้งใจมาตั้งนานแล้วครับแต่ว่ามีอีกเรื่องที่ยังทุกคนยังไม่ได้ทราบพอดีผมกำลังเก็บรวบรวมข้อมูลคือทราบก็คือเข้าโรงพยาบาลไปรอบที่2ที่3ใช่ไหมฮะเครื่องหัวใจกระตุ้นหัวใจทำงานความจริงเพิ่งทำงานไปอีกครั้งคือวันที่19พฤศจิกา
ค่ะ
แล้วก็ผมอยู่โรงพยาบาลถึง28พฤศจิกาเลย
ค่ะ
อืม
ก็คือแล้วก็ปกติผมก็นึกว่าเครื่องทำงานนิดเดียวแล้วไม่เป็นไรแต่รอบนี้เครื่องทำงานแล้วพอถึงโรงพยาบาลห้องฉุกเฉิน หัวใจหยุดทำงานหยุดเต้นโชคดีที่
ค่ะ
อืม
ว่าถึงห้องฉุกเฉินพอดี
ค่ะ
คุณหมอก็เลยแบบว่าทำการแบบว่าจำไม่ได้คุณหมอใช้เครื่องอะไรเพื่อทำให้หัวใจกลับมาทำงานเหมือนไม่ให้เสียชีวิตเอาง่ายๆอย่างนี้ฮะ
ค่ะ
โดยที่ผมไม่รู้ตัวด้วยซ้ำผมตื่นขึ้นมาบอกว่าคุณหมอจะเริ่มทำยังครับบอกว่าคุณหัวใจหยุดเต้นไปนานแล้ว ก็เลยโอ้โหอันนี้เพิ่งทราบก็เลยทำให้รู้สึกว่าที่วางแผนอยากจะบวชไว้ก็เลยตั้งใจเนี่ยฮะจะบวชตรงกับวันที่ออกมาจากโรงพยาบาล28พฤศจิกาใช่ไหมครับก็ตั้งใจว่า28ธันวาเนี่ยครับจะ
ค่ะ
ค่ะ
บวช
ก็คือเราวางแผนเรื่องการบวชไว้แล้วแล้วถึง
ก็คือ
คือความจริงใช่ครับ
มามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ความจริงวางแผนเรื่องการบวชจะไปบวชที่อินเดีย
ค่ะ
แล้วก็ผมเข้าโรงพยาบาลก่อนไปบวชอินเดีย2วัน
อืม
วัน2วันมั้งฮะที่ก่อนจะไปอินเดียจะไม่ได้ว่ากี่วันก็เลยต้องเลื่อนที่อินเดียไป แล้วหลังจากนั้นเลื่อนไปสักพักก็เนี่ยครับก็มีเหตุเกิดขึ้นอีก
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าคงรอบนี้ขอให้ไม่เกิดเหตุอะไรดีกว่าผมตั้งใจอยากจะบวชจริงๆ
จริงๆอย่างเหตุที่มันเกิดรอบนี้ค่ะมันความน่ากลัวมันคือขนาดไหนอะพี่เอส
อืม อืม
น่ากลัว ถ้าน่ากลัวกับเจ้าตัว จะน้อยกว่าญาติและคนรอบข้าง
ค่ะ
อืม
ถ้าเทียบความน่ากลัวก็เท่ากับรอบแรกเลยที่สยามพารากอน
ค่ะ
ก็คือไม่รู้สึกตัวจำอะไรไม่ได้เลย
ค่ะ
อืม
ก็เหมือนที่ผมเล่าไปตอนต้นนะครับคือตอนอยู่โรงพยาบาลแล้วคือไม่ทราบด้วยซ้ำว่า
หลับไป
เขาต้องมาใช้เครื่องใช่ครับก็คือหลับไปโดยไม่รู้ตัวเหมือนรอบแรกเลยความแรงรอบแรกคือตอนเข้าโรงพยาบาลหัวใจเต้นประมาณเกือบ
อืม
ค่ะ
200แล้วก็ไปหยุดเต้นในโรงพยาบาลซึ่งผมไม่ทราบเลย
หยุดไปนานแค่ไหนครับ
ต้องถามคุณแม่นะครับว่าหยุดไปนานแค่ไหนแต่ไม่ทราบเลยแต่ว่าโชคดีที่ว่าอย่างที่ผมบอกคือไปหยุดตอนที่อยู่ห้องฉุกเฉินแล้ว
อืม อืม
อ่าฮะ
คุณหมอก็เลยรีบเข้ามาทำเลยแต่ว่าตอนเข้ามาทำอะผมไม่รู้ตัวนะว่าผมเพิ่งถึง
อืม ค่ะ
คือจำไม่ได้เลยเขาบอกว่าคุณมาอยู่นานแล้วสักพักหนึ่ง
แล้วนอกเหนือจากเหตุการณ์นั้นนะครับมันมีภาพที่ลืมไปอีกไหมพี่เอสเพราะอย่างครั้งก่อนมันลืม
อ๋อ
มันจำไม่ได้
ไปเยอะเหมือนกัน
อาจจะไม่มีเหมือนรอบที่แล้วเพราะว่ารอบนี้โชคดีที่ว่าเกิดเหตุในห้องฉุกเฉินเลย
อ
ก็คือเกิดืเหตุก่อนคือก่อนไปโรงพยาบาลอยู่ที่บ้านกับคุณแม่ใช่ไหมฮะเ
ม
ค่ะ
กิดเหตุที่บ้านเลยรีบไปที่โรงพยาบาลเข้า
อืม
อือฮึ
ห้องฉุกเฉินแล้วก็ไปเกิดเหตุอีกทีที่ห้องฉุกเฉิน
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
ตอนนี้คุณหมอให้น้ำหนัก2อย่างครับ
ค่ะ
2อย่างอันนึงก็เคยให้สัมภาษณ์ไปแล้ว อาจจะไม่สามารถพูดได้อันนึงเคย
ค่ะ
ค่ะ
ให้สัมภาษณ์ไปแล้วอีกอันนึงตอนนี้คุณหมอให้น้ำหนักไปที่ซึ่งเป็นอันใหม่ข้อมูลใหม่เลย ให้น้ำหนักไปที่กรรมพันธุ์ ให้น้ำหนักไปที่กรรมพันธุ์แล้วก็เป็นข้อมูลใหม่ด้วยอ้ออีกอันนึง ตอนแรกที่ออกข่าวว่าผมบอกว่าผมหยุดหายใจไป40นาที
ค่ะ
ผมเพิ่งไปที่โรงพยาบาลตำรวจมา คุณหมอบอกคุณไม่ได้หยุดหายใจไป40นาที
อือฮึ
คุณหยุดไปประมาณ2ชั่วโมงกว่าเกือบ40นาที
อืม
ผมก็ฮะ เขาบอกใช่คุณหมอก็ให้ดูว่าผมหยุดหัวใจหายใจไปจริงๆ
ค่ะ
2ชั่วโมงกว่า
อือฮึ
งงมากๆเลยเหมือนกันว่าหยุดหายใจไป2ชั่วโมงกว่าแต่ว่าคุณหมอก็ให้ดูเลยฮะค่าตรวจว่าแต่โชคดีที่ว่า
อืมค่ะ
สมองคือค่าการทำงานของสมองผมมันดีเกินค่าเฉลี่ยประมาณนึงคือค่าการสมองทำงานสมองดีคุณหมอให้น้ำหนักถามว่าเป็นเพราะคุณหมอถามว่าคุณเป็นคนนั่งสมาธิใช่ไหม
อืม
ปฏิบัติธรรมหรือเปล่าบอกใช่ครับทำไมล่ะฮะคุณหมอเลยให้ดูว่าเป็นเหตุผลที่ถามเพราะอะไร
อืม
อันนี้ประมาณ
อันนี้คือรอบแรกใช่ไหมคะที่2 ชั่วโมง
อันนั้นคือรอบแรกใช่ครับซึ่งผมให้ข่าวไปว่า40นาที40 นาทีคือแค่ข้อมูลที่ว่าจากสยามพารากอน
อืม ค่ะ ค่ะ
ไปที่โรงพยาบาลอันนั้นนะคือ
โรงพยาบาล
อืม
40นาทีแ
ค่ะ
อืม
ต่ผมไม่รู้ว่าจริงๆผมไปหยุดด้วยที่โรงพยาบาล
ค่ะ
ก็รวมแล้ว2ชั่วโมงกว่า
จริงๆพอมันเป็นกรรมพันธุ์อย่างเงี้ยค่ะพี่มันจะไม่สามารถควบคุมได้เลยใช่ไหมพี่เอสหลังจากนี้
อืม
เป็นคำถามที่ดีครับเพราะผมถามคุณหมอยาวมาก เป็นเหตุผลที่ผมอยากจะรีบบวชเพราะคุณหมอบอกว่าจะเกิดอีกเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
จะเกิดอีกเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็ผมก็เลยถามว่าเพราะคุณหมอล่าสุดไปคุณหมอถามว่าผมทานอาหารยังไง
ค่ะ
ทานวิตามินอะไรไหมทานใช้ชีวิตยังไงบ้าง
ค่ะ
ปกติหมดเลยเพราะว่าค่าที่ตรวจมาทุกอย่างทำงานปกติหมดเลย
อืม
สมองหัวใจ ท้องกล้ามเนื้อทุกอย่างไม่มีอะไรผิดปกติเลย
อืม
คุณหมอเลยแบบตอนนี้คุณหมอเลยพยายามเหมือนที่บอกให้น้ำหนัก2อย่าง
ค่ะ
ของไอตัวยาชนิดหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือกรรมพันธุ์ที่คุณหมอให้น้ำหนักแต่ผมก็ยังสงสัยนะครับว่าโอเคใช่ถ้ากรรมพันธุ์แล้วทำไมคุณแม่กับน้องที่มีกรรมพันธุ์เหมือนกัน
ค่ะ
ไม่เป็นเหมือนผมล่ะ
อืม
ใช่อย่างนั้นมันต้องแสดงว่ามันต้องมีพฤติกรรมอะไรสิที่มันไม่ถูกกับกรรมพันธุ์นี้อย่างเช่นผมเป็นคนชอบออกกำลังกาย
ค่ะ
ค่ะ
ชอบทำกิจวัตรที่อาจจะไม่เหมือนแม่กับน้องแต่คุณหมอก็ยังไม่ได้ให้น้ำหนักตรงนี้เท่าไหร่ยังหมายถึงว่ายังไม่สามารถหา
ค่ะ
ข้อสรุปที่จะไปแก้ตรงนี้ได้อย่างชัดเจนแต่ก็มีการทำรักษาอีกประเภทหนึ่งแล้วนะฮะอันใหม่เรียกว่าอะไรนะครับแม่ ที่หมายถึงว่าที่ล่าสุดที่ทำแบบใหม่ มีที่เดียวในประเทศไทยในโรงพยาบาลนั้นมีที่เดียวที่ทำ
อืม
เป็นแบบว่าการทำยาวนานมากหลายชั่วโมงเพิ่งทำไปนี่เองครับแต่ยังไม่
ค่ะ
ค่ะ
ได้บอกนะครับ ใส่เสื้อกรอกก็คือ แล้วทำไปหลังจากออกมาเขาก็มีเขียนแล้วนะฮะการแจ้งเตือนอาจจะมีการผิดปกติคือ
ค่ะ
เสียงจะหายพูดไม่ชัดเบลอปวดหัวที่ผมหายไปนานเป็นอาทิตย์2อาทิตย์คืออย่างนั้นหมดเลยฮะ
อื
ไปฟื้นฟู
ม
ฟื้นฟูเพราะว่าพูดแล้วก็เสียงแล้ว เสียงอยู่ในคออย่างนี้เลยเสียงแบบเฮ้ย
ค่ะ
ทำไมเสียงเป็นอย่างนี้
อืม
แล้วก็เวียนหัวยืนก็เวียนหัวนั่งก็เวียนหัว เดินก็เวียนหัว แล้วก็ตาก็เบลอผมเพิ่งนึกย้อนได้ว่าที่ญาติๆบอกว่าตอนที่ผมเข้าโรงพยาบาลรอบแรกพฤติกรรมผมเป็นยังไง
ค่ะ
รอบนี้ผมเพิ่งรู้ว่ามันใกล้เคียงแต่อาจจะไม่หนักเท่าก็คือมองใครก็เบลอ เบลอหมดเลยภาพก็ไม่ชัดเสียงพูดก็ไม่ชัดแบบว่าเสียงอยู่ในลำคอหมดเลยแบบ
ค่ะ
ถ้าเล่านี่คือยาวมากเยอะยืนก็เมื่อยแบบงงๆหมดเลยฮะ
อืม ค่ะ อืมสุดท้ายแล้วอันนี้คือพี่เอมีความกังวลไหมคะถ้าสมมติว่าเราแบบไปบวชอยู่อะไรเงี้ยแล้วแบบเกิดอาการนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยเรามีวิธีรับมือหรือว่าเตรียมใจไว้ไหม
กังวลไหม ไม่กังวลกังวลมากกว่าว่าจะเป็นก่อนไม่ได้บวช
ค่ะ
เพราะผมเป็นคนอยากบวชแต่เด็กอยู่แล้ว
ค่ะ
ที่กังวลมากกว่าคือเป็นก่อนที่จะไม่ได้บวชอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าถ้าบวชแล้วถามว่ากังวลไหม
ค่ะ
สบายใจด้วยซ้ำถ้าจะเป็นตอนผมเป็นพระอยู่
ค่ะ
ค่ะ
จะรู้สึกว่าโอ้ดีใจจังได้ทำตามฝันสักที
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ยังมีเครื่องกระตุ้นหัวใจอยู่
ยังมีเครื่องครับแต่ว่าเครื่อง มันทำงานไป ผมหยุดหายใจไปรอบที่1ที่สยามใช่ไหมครับแล้วเครื่องทำงานอีกทีตอนที่ผมลงโพสต์ใน
ค่ะ
Instagram
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทำงานอีกทีรอบที่3ที่ยังไม่ได้
อะฮะ
อืม
ผมไม่ได้โพสต์ยังไม่ได้บอกใคร
ค่ะ
แล้วก็ไปทำงานอีกทีรอบที่4ที่โรงพยาบาลแต่มันทำงานไม่ไหวไม่ทันก็ต้องไปใช้เครื่องที่โรงพยาบาล
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
ถามว่าดีไหมไม่ดี
อืม
เพราะเครื่องยิ่งทำงานเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ก็อันตราย
มันก็เหมือนรถยนต์ที่เราขับมานานเงี้ยครับ
ค่ะ
คุณภาพมันก็จะลดไป
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งในคุณภาพของเครื่องมันก็ลดไปตามการใช้งานมันใช้งานเยอะเกินไปแล้ว
อืม
คุณหมอก็บอกว่าให้ดูอีกสัก3 เดือนมั้งครับหลังจากนี้
ค่ะ
ถ้าสมมติมันทำงานอีกเนี่ยมันไม่ดีไม่ควรละภายในเดือนถึง3 เดือนไม่ควรมีการทำงานอีก
จะต้องแก้ไขยังไงคะ
ตอนนี้คุณหมออาจจะ อีกช้อยหนึ่งน่าเป็นช้อยสุดท้ายนะครับคือเปลี่ยนเครื่อง
อืม
เปลี่ยนอีกวิธีหนึ่งใส่เครื่องอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับเป็นอีกแบบหนึ่ง
เรื่องบวชนิดนึงนะคะบวชนานไหมเอ่ยคะ
อืมตั้งใจไว้
ตั้ง
เท่าไหร่เอ่ย
ตั้งใจไว้ขั้นต่ำก็15 วันตามที่
ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่เขาแบบว่าคุณแม่เขาเคยขอไว้คุณแม่เขาอยากให้บวชอย่างน้อย15
อืม
วันผมก็แบบว่ายินดีเลยอย่างน้อย 15วัน
อันนี้บวชตามความเชื่อไหมคะเรื่องแบบสุขภาพเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
บวชตามความชอบดีกว่าฮะ
อืมอืม
อ๋อ ปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว
ผมเป็นคนชอบผมอยากบวชแต่เด็กอยู่แล้วถ้าจะแบบอาจจะเคยถ้าย้อนดูสัมภาษณ์ผมเมื่อก่อนคือเป็นคนอยากบวชแต่เด็กอยู่แล้วแต่พอมาตอนนี้ก็คุณแม่เขาเคยคุณแม่ขอพรไว้คุณแม่บอกขอไว้15
ค่ะ
วัน
ค่ะ
อืม
ผมก็เอายินดีเลยแล้วผมเลยบอกว่าผมรู้สึก
อืม
อยากก็คืองงว่าผมกำลังจะบินไปอินเดีย
อืม
ผมเข้าโรงพยาบาลเฉยเลย
อืม
ค่ะ
คือตอนเด็กๆอยากบวชตอนนั้นไม่ได้บวชเพราะว่าโอเคแม่ให้เรียนก่อนก็เรียนก่อน
อืม
พอนี้กำลังจะบินไปอินเดียจองตั๋วจ่ายค่าตั๋วจ่ายทุกอย่างเรียบร้อย
ค่ะ
ไม่ได้ไป
อืม
รอบนี้ก็หวังว่า ถ้าสมมุติว่าคือครอบครัวผมก็จะมีความเชื่อ เรื่อง สิ่งลี้ลับอะไรต่างๆ
ค่ะ
ถ้าสมมติมีอย่างนั้นจริงก็มาอนุโมทนาบุญกับผมดีกว่า
ค่ะอืม
<laughs> ให้ผมได้บวชเถอะอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วงานก็พักไป15 วันก่อนแต่ว่าเดี๋ยวกลับมาทำงานพิธีกรอะไรต่างๆเนี่ยมาเหมือนเดิม
ก็ถ้าสึกมาก็ได้ถ้าสึกมาก็ใช่ครับ
โอเค
จริงๆจริงๆคือกำหนดเลยไหมคะว่า15วันเพราะว่าพวกก็พีเอสน่าจะเป็นคนที่ชอบในด้านนี้มากพอสมควร
ผม แค่ วันบวชผมก็ไม่เลิกไม่เลือกวันสึกผมก็ไม่เลือก
ค่ะ
อ่
อืม
แล้วก็วัดธรรมมงคลผมจะบวชที่วัดธรรมมงคลท่านก็บอกว่าแล้วแต่ผมเลยสะดวก
า
ค่ะ
ก็เลยแบบว่าก็เลยไม่ได้เลือกใดๆทั้งสิ้นก็เลือกแค่ว่าโอเควัน เสาร์ที่28ที่ตั้งใจว่าจะบวชเนี่ยฮะเสาร์ที่28ที่วัดธรรมมงคล
ค่ะ อืม ครอบครัวว่ายังไงบ้างคะ
ครอบครัวเขาก็ ยินดีนะครับยินดีด้วยหมายถึงว่าคุณแม่จะได้สบายใจ
ค่ะ
แต่ทุกคนก็เวลาเจอผมก็จะถามอย่างเดียวเลยว่าเราเลิกสึกเมื่อไหร่วันไหน
อืม
ก็ถ้าจะให้คุณแม่สบายใจคือคุณแม่เขาขอว่า15 วัน
15 วัน
5 วัน
คุณแม่เขาขอว่าให้15วันได้ไหมอย่างเงี้ย
อ่
อาจจะขอคุณแม่บวกซะหน่อย
อ่า
จะบวกเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะ
ค่ะ
คุณแม่คงจะให้บวกสักไม่รู้กี่วัน
ค่ะ
ผมอาจจะขอบวกเป็นเดือนหรือเป็นอะไรคุณแม่อาจจะสุดท้ายแม่ขอ2วันหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะฮะ
อืม รอดูเนาะโอเค
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับยังไงก็เชิญทุกท่านนะฮะวัน
อนุโมทนาบุญค่ะ
เสาร์ที่28 ธันวาคมนี้ที่วัดธรรมมงคลนะครับเลิกบวชในขั้นต้นก็จะเริ่มประมาณสัก
ค่ะ
8 โมง 8 โมงครึ่งประมาณ 9 โมง
ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ทุกคนทราบ
ได้
นะครับผม
ค่ะขอบคุณมาก
ได้ครับ
อนุโมทนา
ค่ะ
อนุโมทนาบุญนะ
บุญค่ะขอบคุณ
ครับ ครับ
อโหสิกรรมใดๆถ้าทำอะไรแบบว่าไม่ดีนะคะ
พี่เอ insert นะคะ